สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวอยากกินหมูกระทะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักบุ้งกันนะครับ ผักบุ้งก็เก็บตามแถวในสวนแถวนี้ครับ นี่นะครับ เจอแล้วหนองผักบุ้ง เราจะเก็บผักบุ้ง โห ยอดน่าผัดมาก อันนี้เป็นออร์แกนิกนะครับ มีหนอนไม่เป็นไร เด็ดผักบุ้งไปกินหมูกระทะกันดีกว่า เก็บในร่องสวนนี่แหละครับ มีผักเยอะแยะมากมายหลายชนิดนะครับ บางอย่างก็ไม่รู้จักก็ไม่กล้ากิน เดี๋ยวเอาที่เรารู้จัก โห ไอ้นี่เต็มเลยครับ ผักสันตวาน้ำอะครับ ที่มัน เจ้าตัวเนี้ย กินได้นะเนี่ย กินกับน้ำพริก มันช่วยแก้ ลดไข้ แล้วก็ใครที่มีอาการแบบคล้ายๆแบบเป็นริดสีดวงอะไรเงี้ย กินตัวเนี้ยช่วยได้ ตัวนี้นะ โอ้ เยอะมากอะ เต็มไอ้นี่เลยอะ เต็มร่องเลยอะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยมาเก็บนะ หนูเยอะมาก ไปถึงนู่นเลย เพิ่งเห็นนะเนี่ย โซนนี้ไม่ค่อยได้เดินมา โอเค เดี๋ยวไว้ค่อยมาเก็บ ไปเก็บผักบุ้งกันก่อน
เดินมาเจอหนูตายนะครับ นี่ แม่งดูอะ ลูกมันคงอดแน่เลย สู่สุคตินะลูกนะ ยะตา เอาไม่ใช่ อากุศลา <laughs> โอเค โอเค เจอแล้ว แต่อันนี้จะเป็นก้านแดงนะครับ เป็นผักบุ้งก้านแดง ยอดมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ไม่เป็นไร กินได้หมดแหละ <laughs> ไม่เรื่องมาก กินอะไรก็อร่อยนะ
เดี๋ยวเราจะก่อไฟนะครับ ก็จะใช้วัสดุแถวๆบ้านนะครับ อันนี้ก็คือใบทางต้นปาล์มแห้ง เนี่ย ต้นปาล์มแห้ง เดี๋ยวจะเอาไปทำเชื้อไฟก่อนจะใส่ถ่านนะครับ เนี่ย เราจุดไฟก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ไฟติดแล้วนะครับ ดีใจมากเลย คือไม่ได้ก่อไฟนานมากนะครับ ก็ติดแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาย่างกันนะครับ อันนี้คือไม่ได้เผาบ้านนะครับ จะกินหมูกระทะนะ ไฟพร้อม กระทะพร้อม วางเตา โอ้ย กระปุกแตก <laughs> ของแตก ใส่ลงไป โอ้ หกหมด มาทุกคนวันนี้ก็มีปิ้งย่างนะครับ ก็จะเป็นสไตล์หมูกระทะก็จะมีลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมู มีไข่ไก่ แล้วก็มีหมูหมักงานะครับ แล้วก็อันนี้ก็ใส่มาในกระทะแล้ว น้ำซุปสีทอง <laughs> อันนี้น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มก็ตำเอง เดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวจะเอาสูตรนะครับ น้ำจิ้มหมูกระทะมาลงให้นะครับ เผื่อใครอยากกินนะครับ นี่น้ำจิ้มหมูกระทะ แล้วก็อันนี้มีกะหล่ำ มีแหนมด้วยนะครับ แหนมอันนี้อร่อยมาก เนี่ยซื้อมานะไม่ได้ทำเอง <laughs> เคยทำเองก็อร่อยนะ บรรยากาศคือได้ครับ ได้ยินเสียงเขียดร้องนะครับ โอ้ยฟิน <laughs> เนี่ยเป็นสมัยก่อนนะเพื่อนๆเต็มเลย นี่คือแบบอยู่กันกับแต่คนในบ้านนะครับ อร่อย น้ำจิ้มคืออร่อยครับ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะทำเป็นคลิปอะไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปจัดการข้างหลังให้เรียบร้อยนะครับ อยากได้คลิปอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าเกิดทำไม่ได้จะทำนะครับ บ๊ายบาย